Hi student สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะวันนี้พบกับ English Online กับครูดิวค่ะ วันนี้หน้าตาสไลด์เราแปลกไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะขอเรียนเพิ่มเติมจากในหนังสือนะคะ ซึ่งครูดิวคิดว่ามันจะต้องเรียนเรื่องนี้ด้วยเพราะเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า วันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมเรื่องอะไรนะคะ The future of why why is our hand นะคะ เปิดหัวมาด้วยที่บอกว่า อนาคตของสัตว์ป่า wildlife เนี่ยก็คือเท่ากับ wild animal ที่เรารู้จักนะคะลูก ก็คือ wild animal นั่นเองนะคะ Wildlife is in our hand นะคะ อนาคตของสัตว์ป่าอยู่ในมือของพวกเรานั่นเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะมีเจ้ายีราฟน้อยมาเกิดอยู่ในมือเราอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่นะคะ จะหมายความว่าเราจะดูแลรักษาสัตว์ป่าได้อย่างไรนั่นเองนะคะ โอเค ready งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ How can help animal in twenty twenty อันนี้ล่าสุดเลยนะคะ ที่เขาบอกเกี่ยวกับว่าเราจะมีวิธีการดูแลเจ้าสัตว์ป่าพวกนี้อย่างไรนั่นเองนะคะ <clears throat> Boycott animal circus นะคะ boycott ก็แปลว่าไม่เอาไม่รับไม่ดูไม่ใส่ใจเลยนะคะ boycott คือปฏิเสธนั่นเองโอเคปฏิเสธอะไรนะคะ ปฏิเสธ animal circus ก็คือ animal circus เช่น การแสดงของสัตว์ป่า เช่น มีโชว์ช้าง ไม่ใช่ตามสวนสัตว์นะคะ ตามสวนสัตว์เขาเขาดูแลเป็นอย่างดี แต่แบบพวกแบบเปิดตามงานวัดหรืองานกาชาดที่มีโชว์ช้าง มีโชว์งูที่เป็นสัตว์ป่าพวกนี้เราจะปฏิเสธทันทีเลยนะคะ เพื่อไม่สนับสนุนให้เขาเอาสัตว์พวกนี้มาทรมานโอเคไหม Avoid elephant ride right avoid elephant ride นะคะ anti ปฏิเสธการขี่ช้าง เราจะไม่ไม่ขี่ช้างต่อไปนี้นะคะ ขี่ช้าง ถ้าเราขี่ช้างเขาก็จะมีเงิน มีเงินเอาช้างเนี่ยไปดูแลในบ้านในในการที่เป็นอยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหม ซึ่งเราสงสารช้างเดี๋ยวเราให้ช่วยเขาดีกว่า เดี๋ยวเขาพาช้างเดินตามท้องถนนอ่ะเดี๋ยวเราช่วยซื้อกล้วยดีกว่า เราไปช่วยขี่ช้างดีกว่า แต่นั่นเป็นการทรมานสัตว์อย่างหนึ่งนะคะลูก หมายความว่าช้างเนี่ยจริงๆ แล้วเขาเป็นสัตว์ป่า ถ้าเขาโดนคนเลี้ยงมากๆ เขาจะหากินเองตามธรรมชาติไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราอย่าสนับสนุนนะคะ ให้เขาเอาสัตว์มาทรมานแบบนี้เลยนะคะ Don't take a selfie with wild animals. Don't take a selfie with wild animals. Take a selfie ก็คือถ่ายรูปร่วมกับ wild animals เวลาเราไปที่สวนสัตว์ใช่ไหมคะ ที่เขาบอกจะมีให้ถ่ายรูปกับสัตว์กับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่าค่ะ วันดีคืนดีมันอาจจะตะปบเราขึ้นมาก็ได้ เราไม่รู้เลยว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ฉะนั้นไม่สนับสนุนนะคะ เพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ย ถ้าเขาข่มอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เขาก็กินเราเหมือนกันนะลูกนะ เช่น tiger เนี่ย ตัวกินคนเลยนะคะ โอเค Never swim with dolphin. Never swim. Swim คือว่ายน้ำถูกต้องไหมคะ เราไม่ควรจะลงไปว่ายน้ำกับเจ้าโลมา เด็กๆขาเวลาเราไปดูการแสดงโชว์โลมาโชว์อย่างเงี้ยเขาจะมีแบบอ่ะลงมาเร็วห้าร้อยพันหนึ่งให้ลงไปว่ายน้ำกับโลมา อันนี้เด็กๆคิดว่าโลมามีความสุขจริงหรือเปล่า ที่โลมามายิ้มมาทักทายเราเนี่ย หนูคิดว่าโลมามีความสุขกับการที่อยู่ในบ่อน้ำเล็กๆ หรือไปว่ายในทะเล เด็กๆคิดว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ เขาจะมีความสุขมากถ้าเขาไปว่ายอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ของเขานั่นคือทะเล นั่นคือมหาสมุทรที่เขาเคยอยู่ค่ะลูกขาแต่ถ้าเขามาอยู่ในบ่อน้ำเขามีความสุขไหม ไม่เลยค่ะ แล้วเขาได้อยู่กับครอบครัวหรือเปล่าเขาไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเขาไม่แนะนำให้เราลงไปว่ายน้ำหรือร่วมสนุกสนุกกับไปร่วมชมกับโลมานะคะ Support legitimate sanctuary นะคะ ก็แปลว่าให้เราช่วยสนับสนุนสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ค่ะ ช่วยเราสนับสนุนอย่างไรนะคะ ในฐานะที่เราเป็นเด็กใช่ไหม เราก็ไม่ทำลายป่าค่ะ ให้ที่ที่อยู่ของเขาเหมือนเดิม เราไม่ตัดต้นไม้ เราไม่ไปแหย่รังมด หรือไปทำอะไรให้ทรัพยากรนิเวศมันเสื่อมหายไป ให้สัตว์ป่าเขาอยู่ของเขาแบบอย่างดีนะคะ Say no domestic wildlife นะคะ Say no domestic wildlife ก็คือให้เราปฏิเสธเลย ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์หรือเครื่องนุ่งห่ม หรืออะไรก็ตามที่ทำมาจากสัตว์ป่า เครื่องนุ่งห่มเช่น มันจะมีหนังกระเป๋าหนังจระเข้อ่าอาจจะเคยเห็นว่ามีผู้ปกครองใช้อยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปนี้นะคะเราจะ anti เลย เราจะไม่ใช้นะคะที่เป็นของสัตว์ป่าเลยนะคะครูดิวไม่มีอะไรที่ใช้เกี่ยวกับสัตว์ป่าเลยนะ แม้กระทั่งหนังกระบือหนังควายอะที่เขาบอกเอามาทำรองเท้าหนังเอามาทำกระเป๋านะครูดิวไม่เคยใช้เลยเพราะว่าสงสารมันนะคะ ถ้าเราใช้กระเป๋าหนึ่งหนึ่งใบรู้ไหมคะกระเป๋าเงินเล็กๆหนึ่งใบอะอาจจะฆ่ามันต้องใช้ทั้งขาของมันใช้ทั้งท้องของมัน ซึ่งหนังเราเราก็ยังรักเลยใช่ไหมคะ อะไรมาบาดเราหน่อยเรายังเจ็บเลย คราวนี้เราก็ต้อง say no ที่เป็นหนังสัตว์นะคะ ไม่ทำไม่ใช้ของเขา ถ้าเราไม่ซื้อ ถ้าเราเป็นผู้บริโภค ไม่ซื้อสินค้าของเขา เขาขายไม่ได้ เขาก็จะไม่ฆ่ามันเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้า โอเค Speak out against trophy hunts นะคะ ก็คือช่วยพูดรณรงค์ไม่ให้เกิดการฆ่าสัตว์ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ การฆ่าสัตว์นะเมื่อก่อนก็จะมีถือเอ่อปืนผาเดินเข้าป่าไปหาล่ากวาง หาหมูป่า หากระทิงหา อะไรก็ตามที่เป็นสัตว์ป่ามากินกันแม้กระทั่งลิงชะนีนะคะ ลิงข้างบางชะนีเนี่ยเขาก็มาทำกินกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าจะมีการคุ้มครองสัตว์นะคะ จะมีการคุ้มครองสัตว์ฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นเด็กนะคะ ที่บ้านเราใครยังนิยมทานสัตว์ป่าอยู่นะคะ เราต้องช่วยพูดนะคะว่า สัตว์ป่านะคะเขาก็มีชีวิตเขาก็รักชีวิตของเขา ฉะนั้นเรากินอะไรที่เขาให้เราเป็นอาหารดีกว่า เช่นเจ้าหมู เจ้าไก่ เจ้าปลา อาหารทะเลทั้งหลายเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเรา เราสามารถกินเขาได้ แต่พวกที่อยู่ในในป่าเขาไม่ได้เกิดมาเป็นอาหารของเรานะคะ โอเค protect the environment นะคะ protect the environment แปลว่าป้องกันนะ protect แปลว่าป้องกันนะคะ ป้องกัน environment คือสิ่งแวดล้อม เขาให้เราเราช่วยป้องกันสิ่งแวดล้อม เช่น ไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือทะเลนะคะ หรือว่าไม่เอ่อตัดไม้ทำลายป่านะคะ นี่คือการ protect การป้องกันทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอย่างไรเนาะ Fight climate change นะคะ Fight climate change fight climate change ก็คือมันจะมีภาวะที่โลกเนี่ย เออเขาเรียกอะไร มีการเปลี่ยนอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะคะ เช่น เนี่ยตอนนี้ฤดูอะไรเด็กๆคะ ฤดูฝนใช่ไหมแต่แดดเปรี้ยงมาก ฝนมาตกน้อยมากนะคะ หรือบางวันเป็นฤดูฝนที่มีอากาศเย็นๆ คุณเริ่มงง แล้วว่าฤดูอะไรกันแน่นะคะ ฉะนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันเกิดจากระบบนิเวศค่ะ เกิดจากสภาพอากาศ ซึ่งเกิดจากฝีมือมนุษย์นี่แหละค่ะ เปิดแอร์นานๆ ใช้คอมพิวเตอร์นานๆ ใช้ไฟฟ้านานๆ มันก็จะปล่อยก๊าซบางอย่างที่ขึ้นสู่บรรยากาศทำให้ climate มัน change ทำให้สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็ว ส่งผลให้ทรัพยากรในป่าไม้เขาก็ลดลงด้วยนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือ how you can help animals สองพันยี่สิบ นั่นเองล่าสุดที่เขาบอกมาว่าพวกเราจะช่วยลดให้สัตว์ป่า ถูกฆ่านะคะ แล้วก็ช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่าให้งอก เออเขาเรียกอะไร ให้เติบโตเยอะๆเยอะๆไม่สูญพันธุ์นะคะ อย่างไรนะคะ นี่คือข้อสรุป ถ้าใครฟังไม่ทันกลับมาฟังนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ใบงานของคุณดิวหน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณดิวจะส่งภาพลงไปในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ถ้าใครสะดวก print out สามารถ print out ออกมาได้เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกให้ทำลงสมุดนะคะทำอะไรเอ่ยนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านบนเลย name ให้เราเขียนชื่อของตัวเองนะคะ In English เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ Primary four คืออยู่ชั้นป สี่ นะคะ no number นะคะ ก็คือเลขที่เท่าไหร่นะคะ โอเค Help wild animals ฉันจะช่วยรักษาดูแลเจ้าสัตว์ป่าได้อย่างไร These two ways that you can help to protect wild animals. Write and draw, write and draw in the boxes below นะคะ ขอสองวิธีนะคะที่เราเป็นเด็ก อายุเท่านี้ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบเนี่ย เราสามารถรักษาชีวิตสัตว์ป่าได้อย่างไร two ways นะคะ อาจจะไม่ซ้ำที่ครูดิวสอนไปก็ได้นะคะ อาจจะคิดขึ้นใหม่หรือว่าศึกษาจาก YouTube หรือทาง Google ก็ได้นะคะ เขาให้เราเขียนนะคะว่าจะอนุรักษ์ได้อย่างไรนะคะ ขอสองข้อค่ะ พร้อมวาดภาพประกอบด้วยนะคะ พร้อมวาดภาพประกอบด้วยนะคะสองข้อเท่านั้นค่ะ วาดภาพและเขียนข้อความนั้นมา in English เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ไม่เอาภาษาไทยนะคะ พยายามฝึกเขียนประโยคมานะคะ ว่าเราจะช่วยเขาได้อย่างไร โอเค วันนี้งานง่ายมากนะคะ ไม่มีอะไรยากเลยนะ โอเค แต่ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะ ให้ทักไลน์ส่วนตัวมาหาครูดิวได้เลยนะคะ โอเค เท่านี้นะคะ ไม่สะดวก print out ทำใส่สมุดได้ค่ะ ส่งงานได้นะคะครูดิวรอเช็คงานอยู่ค่ะ bye.